Yourself and rise, rise, make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับ ห้า บุคคลในอุจิวะนะครับผมที่สามารถหลุดพ้นออกจากคำสาปแห่งความเกลียดชังได้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องขออธิบายความเกลียดชังของตระกูลอุจิวะก่อนนะครับผมว่ามันเป็นมายังไงนะครับผมซึ่งมันได้มีการอธิบายจากรุ่นที่สองนะครับผมรุ่นที่สองเนี่ยเขาเคยได้อธิบายเอาไว้นะครับว่าตระกูลอุจิวะแล้วก็ตระกูลเซนจูเนี่ยเคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็ได้มีการถูกเปรียบเทียบกันมาโดยตลอดว่าพลังของตระกูลเซนจูเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะความรักนะครับผมแต่พลังของตระกูลอุจิวะเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะคาถานั่นเองแต่ตัวของโทบิรามะเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่มีตระกูลไหนที่รู้สึกถึงความรักไปมากกว่าตระกูลอุจิวะอีกแล้วนะครับผมนั่นก็แสดงว่าตระกูลอุจิวะเนี่ยมีแต่ความรักนั่นเองนะครับเพราะว่าตระกูลอุจิวะเนี่ยยับยั้งและผนึกความรู้สึกนั้นเอาไว้นะครับผมพอคนของอุจิวะเนี่ยได้รู้ถึงความรักนะครับผมก็จะเหมือนกับการปลดล็อกอารมณ์ทั้งหมดที่เคยมีมานะครับผมก็จะปลุกความรักที่ลึกซึ้งที่เหนือกว่าเซนจูขึ้นมานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในมุมที่ไม่รู้จักอุจิวะจริงๆนะครับผมก็จะดูเหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็ดีนี่พลังจากความรักความรักชนะทุกอย่างอะไรทำนองนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับผมพลังที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ภายในมีความเป็นไปได้นะครับผมที่จะควบคุมได้ยากนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออุจิวะได้รู้สึกถึงความรักและรู้สึกถึงการสูญเสียความรักนะครับผมมันจะถูกทดแทนโดยความเกลียดชังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านะครับผมซึ่งจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับผมและหลังจากที่ได้ถูกทดแทนด้วยความเกลียดชังแล้วนะครับตัวของจักระพิเศษเนี่ยก็จะถูกปลดล็อกออกมานะครับผมในสมองของอุจิวะนั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้พวกอุจิวะเนี่ยสามารถเบิกเนตรวงแหวนได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันส่องถึงในจิตใจนั่นเองและยิ่งถ้ามีพลังความแค้นเยอะๆเนี่ยพลังของเนตรเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผมพร้อมกับความแค้นด้วยนะครับผมซึ่งนั่นก็แปลได้ว่าเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาอะไรทำนองนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของคำสาปที่ตระกูลอุจิวะเนี่ยได้แบกรับกันมานะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงห้าคน ที่เขาสามารถหลุดออกจากคำสาปนี้ได้นะครับเพราะว่ายิ่งถ้าคนสามารถเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาได้แล้วเนี่ยคำสาปหรือว่าความแค้นที่อยู่ในตัวเนี่ยมันจะต้องมีเยอะถูกต้องไหมครับผมแต่ห้าคนนี้เนี่ยเขาไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่าคนแรกเนี่ยจะเป็นอุจิวะชิซุยนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันดีชายที่มีนามว่าชิซุยเนี่ยเขาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความสามารถที่สุดในอุจิวะณเวลานั้นเลยก็ว่าได้พูดง่ายๆก็คือเป็นดาวดวงใหม่ที่จะขึ้นมาครอบครองอุจิวะนะครับผมถ้าตัวเขายังไม่ตายซะก่อนเนี่ยเผลอๆในอนาคตเนี่ยน่าจะได้เป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าตระกูลอุจิวะได้แบบไม่ยากนะครับผมชิซุยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้ตกอยู่ในคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่เคยเลยนะแต่ชิซุยเนี่ยมีวิธีที่จะกำจัดคำสาปนี้เนี่ยออกจากตัวก็คือเขาเนี่ยอุทิศตนให้กับหมู่บ้านโคโนฮะนั่นเองนะครับผมแต่ในวัยเด็กเนี่ยชิซุยเองเนี่ยก็เคยโดนความมืดเข้าครอบงำเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเคยที่จะปล่อยให้เพื่อนของเขาเนี่ยตายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกันนะครับผมก็ในภารกิจครั้งนั้นเนี่ยเพื่อนเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะครับผมถ้าชิซุยช่วยเนี่ยก็พอที่จะรอดได้นะครับผมแต่ชิซุยเนี่ยเลือกไม่ช่วยเพราะว่าอิจฉาในฝีมือของเพื่อนคนนั้นนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปหาดูกันได้ซึ่งเหตุการณ์นั้นเองนะครับก็เลยทำให้ชิซุยเนี่ยสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาขึ้นมาได้นะครับผมแต่อีกทางนึงเลยเนี่ยมันก็เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับเขาเหมือนกันว่าต่อไปนี้หรือว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วนะครับผมนั่นก็ทำให้ชิซุยเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในความมืดหรือว่าไม่ได้ตกอยู่ในคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลอุจิวะนั่นเองนะครับผมแต่ปกติแล้วเนี่ยยิ่งได้พลังเนตรที่สุดยอดระดับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผามาเนี่ยมันจะต้องยิ่งมีคำสาปเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมอย่างที่ตัวของโทบิรามะเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเออพลังยิ่งขึ้นคำสาปก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผมแต่ชิซุยเนี่ยสามารถที่จะหลุดออกจากคำสาปนั้นมาได้นะครับผมแถมในวาระสุดท้ายเขาก็ยอมเสียสละตัวเองนะครับเพื่อช่วยเหลืออิทาจินั่นเองนะครับผมเพื่อช่วยให้อิทาจิเนี่ยสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาขึ้นมาได้เพื่อจะให้อิทาจิเนี่ยได้ไปทำตามเจตนารมณ์ที่เขาเนี่ยได้ฝากเอาไว้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตายไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นคนแรกที่สามารถหลุดออกจากคำสาปได้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนที่สองกันเลยดีกว่าคนที่สองเนี่ยก็จะเป็นบรรพบุรุษของชิซุยนะครับผมที่มีชื่อว่าอุจิวะคางามินั่นเองอุจิวะคางามิเนี่ยไม่แน่ชัดนะครับว่าเขาเป็นพ่อหรือว่าเป็นปู่ของชิซุยกันแน่แต่ถ้าดูจากอายุแล้วเนี่ยดูจากรุ่นราวคราวเดียวกันกับที่เขาเป็นเพื่อนของรุ่นที่สามเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปู่มากกว่านะครับผมตัวของเขาเนี่ยถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะแต่ก็ มีข้อมูลออกมาน้อยมากๆนะครับผมช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับทีมของฮิรุเซนนะครับที่มีไอดันโซด้วยแล้วก็เป็นทีมที่ติดตามโทบิรามะณเวลานั้นด้วยนะครับผมเขาถือว่าเป็นอุจิวะหนึ่งคนเลยนะที่โดนโทบิรามะเนี่ยยอมรับนะครับว่าตัวของคางามิเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลอุจิวะนั่นเองนะครับงั้นเราก็ไปต่อที่คนที่สามกันเลยดีกว่านะครับผมคนที่สามเนี่ยก็จะเป็นอุจิวะอิทาจินั่นเองนะครับผมตัวของอิทาจิเนี่ยหลายๆคนนะครับผมที่ยังดูไม่ถึงหรือว่ายังไม่ได้ติดตามนารูโตะแบบชัดเจนเนี่ยก็อาจจะยังมองเห็นอิทาจิเนี่ยเป็นอาชญากรตัวร้ายนะครับผมที่อยู่ในคาบของแสงอุษานะครับผมถึงแม้ว่าในเรื่องนารูโตะเองเนี่ยก็ยังมีอุจิวะชินอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เคารพในวิสัยทัศน์ของอิทาจิในทางที่ผิดนะครับผมแต่ตัวของอิทาจิเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอุจิวะอีกหนึ่งคนนะครับผมที่สามารถเอาชนะคำสาปแห่งความเกลียดชังขึ้นมาได้ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวของอิทาจิเนี่ยไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็เห็นเพื่อนเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาแล้วก็เห็นสงครามกันมาอย่างมากมายนะครับผมโดยเฉพาะตอนที่เขาเนี่ยเบิกเนตรวงแหวนได้เนี่ยก็คือเขาเห็นโทบิหรือว่าโอบิโตะณเวลานั้นเนี่ยฆ่าเพื่อนของเขาไปอย่างจังๆเลยนะครับผมจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีความแค้นกับโอบิโตะอย่างมากนะครับผมแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรเพราะว่าถ้าเขามีนะครับผมเขาหาทางฆ่าโอบิโตะไปนานแล้วนะครับผมและเรื่องที่จะทำให้เขาตกอยู่ในคำสาปแห่งความเกลียดชังเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องที่ว่าเพื่อนเขาเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตานะครับมันยังมีเรื่องที่เพื่อนสนิทของเขาอย่างชิซุยเนี่ยโดนดันโซกระทำแบบว่าแย่งเนตรไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายอีกแล้วก็ต้องทำให้ชิซุยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอีกนะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยชิซุยได้เล่าให้อิทาจิฟังทั้งหมดนะครับผมมันยิ่งน่าจะทำให้อิทาจิเนี่ยแค้นต่อหมู่บ้านมากขึ้นนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยรับเจตนารมณ์มาจากชิซุยนะครับผมมันก็เลยไม่มีความแค้นที่จะทำให้เขาเนี่ยเอามาเลือกนะครับว่าเขาเนี่ยจะต้องไปอยู่ฝั่งเดียวกับอุจิวะเพื่อที่จะล้างแค้นหมู่บ้านนะครับผมแต่เขาเนี่ยเลือกที่จะสังหารอุจิวะทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่จะปกป้องหมู่บ้านเอาไว้แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสงครามภายในนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพื่อน้องชายของเขาด้วยนะแต่จริงๆแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าอิทาจิจะไม่แค้นเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ในช่วงเวลาที่เขากลับมาเกิดใหม่ในร่างสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผมเท่าที่เขาเนี่ยอยากจะทำได้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องที่เขาเนี่ยเก็บไว้ในใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่เขาก็ยังคงยึดมั่นนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นอุจิวะอิทาจิแห่งโคโนฮะนั่นเองนะครับก็ยังคงเลือกช่วยเหลือนินจาในเงามืดต่อไปนะครับโดยการที่ไปหยุดยั้งคาบุโตะไว้นั่นเองนะครับผมและก็ในการกระทำของเขาในตอนที่เขาสังหารคนในตระกูลอุจิวะนะครับผมมันก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยส่งให้ซาสึเกะเนี่ยเข้าไปอยู่ในคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลด้วยนะครับเพราะว่า ซาสึเกะในวัยเด็กเนี่ยก็ได้มาเห็นโศกนาฏกรรมแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับผมซึ่งเด็กวัยนั้นเนี่ยไม่น่าที่จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้ซาสึเกะเนี่ยโดนครอบงำได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนที่สี่กันเลยดีกว่า คนที่สี่เนี่ยจะเป็นอุจิวะโอบิโตะนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะงงใช่ไหมครับว่าตัวของโอบิโตะเนี่ยมันหลุดมาในคลิปนี้ได้ไงทั้งๆที่ตัวของโอบิโตะเนี่ยตัวความแค้นเลยนะครับความเกลียดชังเลยนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องย้อนอดีตให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงเอาโอบิโตะมาซึ่งในวัยเด็กของโอบิโตะนะครับผมถ้าใครได้ติดตามนารูโตะมาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้านะครับผมที่อยากจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เพื่อที่จะปกป้องคนที่เขารักนะครับผมแล้วก็จะหยุดสงครามที่มีมาอย่างยาวนานด้วยนะครับผมซึ่งความมุ่งมั่นของโอบิโตะเนี่ยก็ยังคงแรงกล้าอยู่ตลอดเวลานะครับผมจนกระทั่งเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมาตัวของโอบิโตะเนี่ยได้ออกไปปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนร่วมทีมตามปกตินะครับผมในช่วงสงครามนะครับผมและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะพลาดท่านะครับโดนหินขนาดใหญ่เนี่ยทับไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ว่าจะเป็นคาคาชิหรือว่าลินเนี่ยก็คิดอยู่ในหัวแล้วแหละว่าโอบิโตะเนี่ยรอดได้ยากแล้วนะครับผมและโอบิโตะเนี่ยก็เลยมอบเนตรวงแหวนให้กับคาคาชินะครับเพื่อเป็นของขวัญนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยหินก็โถมลงมาทับเขาเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าคนเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยและเห็นภาพแบบนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องคิดว่าโอบิโตะเนี่ยตายแล้วอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ความเป็นจริงเนี่ยโอบิโตะยังไม่ตายนะครับผมและความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แบบเดิมนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยต้องการที่อยากจะเป็นโฮคาเงะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยถูกช่วยเหลือโดยมาดาระนะครับผมตัวของมาดาระเองเนี่ยมันก็ปั่นหัวโอบิโตะท่านู้นท่านี้นะครับผมพูดให้โอบิโตะเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเองนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าโอบิโตะตอนนั้นเนี่ยจะยังคงไม่ได้เชื่อมาดาระแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำตามอะไรอย่างมากมายซึ่งมันก็เลยทำให้มาดาระเนี่ยต้องจัดฉากให้โอบิโตะเห็นการตายของลินนะครับผมแล้วก็ทำให้โอบิโตะเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดโดยตรงนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโอบิโตะก็ถูกครอบงำโดยคำสาปของตระกูลอุจิวะนั่นก็คือคำสาปแห่งความเกลียดชังนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินสายมืดมาตลอดเลยนะจนกระทั่งมาถึงศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ที่โอบิโตะเนี่ยได้มาเจอกับคาคาชินะครับผมก็ได้มีการต่อสู้กันพูดคุยกันนะครับผมกับเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรวมไปถึงนารูโตะด้วยและหลังจากที่เขาได้พูดกับนารูโตะไปนะครับผมและทำให้เขาเนี่ยพ่ายแพ้ต่อกองทัพพันธมิตรนินจาไปก็ทำให้เขาเนี่ยรู้ถึงความผิดของตัวเองนะครับเลยทำให้เขาเนี่ยเอาชนะความเกลียดชังขึ้นมาได้และเขาก็หันกลับมาช่วยทางฝั่งของกองทัพพันธมิตรนินจาเนี่ยล้มล้างมาดาระแล้วก็คางูยะนั่นเองนะครับผมดูเหมือนว่าโอบิโตะเนี่ยจะกลับเข้าสู่อุดมคติเดิมในวัยเด็กของเขาที่อยากจะเป็นโฮคาเงะนะครับผมแล้วก็ช่วยต่อสู้นะครับผมกับกองทัพพันธมิตรนินจา แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตายไปนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนที่ห้ากันเลยดีกว่าคนที่ห้าเนี่ยจะเป็นซาสึเกะนะครับผมซึ่งซาสึเกะเนี่ยเรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ในวังวนความเกลียดชังความแค้นเนี่ยมาตั้งแต่วัยเด็กหลังจากที่ตระกูลของเขาเนี่ยถูกล้มล้างโดยอิทาจินั่นเองนะครับแต่ถ้าจะพูดให้ถูกเลยนะครับผมตัวของซาสึเกะเนี่ยมีความอิจฉาริษยาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยถูกบดบังโดยอิทาจิมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยอิทาจิก็จะอยู่นำหน้าเขาเสมอนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าเกลียดชังหรือว่าแค้นอะไรนะครับผมแค่มีการอิจฉาว่าเฮ้ยทำไมพี่เก่งจังอยากเก่งเหมือนพี่อะไรทำนองนี้นะครับผมแต่พอหลังจากที่ตระกูลของเขาเนี่ยสูญเสียไปนะครับโดยน้ำมือของอิทาจิเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยความแค้นมาโดยตลอดเลยนะครับผมคือชีวิตของเขาเนี่ยคิดอย่างเดียวนะครับว่าจะล้างแค้นอิทาจิยังไงนะครับผมมันจึงทำให้เขาเนี่ยแสวงหาพลังไปเรื่อยนะครับผมถึงแม้ว่าจะต้องไปอยู่กับอาชญากรอย่างโอโรจิมารุเขาก็ไปนะครับผมจนกระทั่งทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้ไปสู้กับอิทาจิแล้วก็ทำความฝันของตัวเองเนี่ยเป็นจริงได้นะครับผมโดยการที่เขาเนี่ยสามารถทำให้อิทาจิเนี่ยตายได้นั่นเองนะครับผมแต่ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือมันนะตายเพราะเป็นโรคอยู่แล้วนะครับผมแต่ความแค้นนี้เนี่ยยังไม่หมดไปนะครับเพราะว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยได้ไปรู้ความลับของอิทาจินะครับว่าโคโนฮะเนี่ยใช้อิทาจิให้มาฆ่าล้างตระกูลตัวเองซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ความแค้นของซาสึเกะเนี่ยทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงได้มาหมดความแค้นก็หลังจากที่เขาเนี่ยได้สู้กับนารูโตะนะครับผมแล้วก็ได้รู้นะครับว่าตัวของนารูโตะเนี่ยมีความรู้สึกยังไงให้กับเขามาโดยตลอดเลยนะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยซาสึเกะเนี่ยเป็นเหมือนสายสัมพันธ์พี่น้องนะโดยที่ตัดกันไม่ขาดนะครับผมไม่ว่าซาสึเกะจะเป็นอาชญากรเลวร้ายแค่ไหนเนี่ยนารูโตะก็ยังคงคิดว่าซาสึเกะเนี่ยเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนอยู่นะครับผมบวกกับว่าได้มารู้ความจริงจากปากตอนอิทาจิเนี่ยเป็นร่างสัมภเวสีคืนชีพด้วยนะครับว่าสาเหตุที่อิทาจิทำแบบนั้นเนี่ยทำไปเพราะอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมเราจะไม่ spoil แล้วกันเผื่อใครยังดูไม่ถึงเขาจะได้แบบลุ้นๆหน่อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นห้าบุคคลนะครับผมที่สามารถหลุดออกจากคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลอุจิวะได้นะครับผมจริงๆเนี่ยอยากจะแถมซาราดะไปด้วยหนึ่งคนนะแต่มันไม่เกี่ยวไงเพราะว่าหลังจากที่ซาราดะเกิดมาแล้วเนี่ยตระกูลอุจิวะเนี่ยมันก็ไม่มีใครแล้วนะครับก็จะมีซาสึเกะแล้วก็ตัวมันเนี่ยแหละแล้วบวกกับแม่มันซากุระไปด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผมก็ไม่น่าที่จะทำให้มันเนี่ยเกลียดชังอะไรได้อย่างมากมายนะครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติเตือนมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ